เขากำลังจะได้ผัวใหม่ มาร้านตัดผมชายที่วัด วังขอน ตลาดนัดตอนเย็น นางกำลังไปตัดผมอยู่ แล้ว เออ เสร็จแล้ว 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 เสร็จสักทีนั่งรอมาเป็นครึ่งชั่วโมงแล้ว เสร็จแล้วเหรอ เกิดจะเสร็จได้ <laughs> ก็นานเดี๋ยว
อืม
คุยกันเพลินบ่
อืมสงสัยคุยเพลิน
คุยกันเพลินเลย ลืมตัดผมเลยมั้ง คุยอะไรกัน
อืมก็ถามว่า อยู่ที่ไหน แล้ว มันก็ว่าอะไร เขาก็บอกว่า เหมือนเขาก็ ออกจากงานเคยทำงาน
เหลือให้ตั้งไม้หนึ่งเนี่ย
นี่ดูก็เหลือให้ครึ่งไม้
<laughs> ได้ผัวใหม่ ได้ผัวใหม่เว้ย กินหมดยัง
แล้ว
อร่อยไหม?